สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคกระชากหายนะครับผมจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะทำการตั้งคู่ต่อสู้ก่อนเลยนะครับโดยคู่ต่อสู้ก่อนและจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการฝึกกระชากนะครับผมเคยมีคลิปที่ผมเคยสอนไปนะครับ เป็นการเลี้ยงบอลนะครับ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมสอนว่าเราจะต้องล็อกเท้าไว้นะครับ แล้วเราใช้แรงส่งจากขาหลังนะครับ ในการดีดขึ้นไปแบบนี้นะครับผม อันนี้คือการเลี้ยงบอลธรรมดานะครับ แต่ว่าการกระชากบอลเนี่ยไม่ได้ใช้การล็อกไว้เฉยๆนะครับ ใช้ขาที่เราล็อกเนี่ยครับแตะลูกฟุตบอลนะครับ แต่ไม่ต้องแตะแรงมากนะครับผม แตะไปนะครับ แล้วเราก็จะดีดตัวนะครับ ดีดเท้าหลังนะครับ ตามไปด้วยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ตอนแรกเราล็อกไว้ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่คราวนี้นะครับเราแตะนะครับแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับล็อกนะครับ position ล็อกตำแหน่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วจากนั้นเราก็แตะแล้วก็ดีดไปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือการกระชากแบบง่าย ๆเลยนะครับ ผม ด้านฝั่งด้านขวาก็เช่นกันนะครับ ล็อกไว้นะครับ แล้วจากนั้นก็แตะก็วิ่งตามนะครับผม จุดสำคัญเนี่ยคือเราจะต้องรู้น้ำหนักในการแตะลูกฟุตบอลนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราแตะแรงไปเนี่ยแน่นอนครับ บอลเนี่ยมันก็จะออกไปเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องแตะให้ไม่แรงมากและก็ไม่เบาไปนะครับ ต้องหาจังหวะที่พอดีนะครับผม นี่นะครับ แตะปุ๊บแล้วก็ดีดตามไปแบบนี้นะครับผม ตอนเรารู้จังหวะในการแตะแล้วก็ ดีดเท้าตามนะครับผม คราวนี้นะครับเราจะลองทำการเลี้ยงจี้เข้าหาคู่ต่อสู้นะครับผม นี่ครับแล้วจากนั้นเราก็แตะก็ตามไปแบบนี้นะครับ เลี้ยงมานะครับ นี่นะครับ ล็อกขานี้นะครับในการ ที่เราจะแตะไปทิศทางนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็แตะ ก็ดีดเท้าหลังตามนะครับล็อกไว้นะครับ แตะแล้วก็ดีดตามนะครับ พอตอนเราเริ่มชำนาญเนี่ยเราก็จะเริ่มใส่ความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราจะเริ่มฝึกจากช้าๆก่อนนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำความคุ้นเคย แล้วพอตอนเราอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย เราจะสามารถกระชากได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่นะครับ ไปได้อัตโนมัติเลยนะด้านในนะครับ ลากมาปุ๊บกระชากออกไปเลยนะครับ ก็จะทำการกระชากแล้วก็ไปยิงนะครับผม ไปปุ๊บล็อกแตะครับ นี่ครับกระชากไปนะครับซึ่งเราจะต้องแตะพอดีพอดีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราแตะแรงไปเนี่ยแน่นอนครับบอลเนี่ยมันจะวิ่งออกไปเยอะเลยนะครับแล้วกว่าที่เราจะไปตามลูกฟุตบอลไปเนี่ยแน่นอนคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็จะเทออกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการกระชากบอลเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับเราได้รู้ว่าน้ำหนักที่เราจะกระชากลูกฟุตบอล ไปอย่างตำแหน่งที่เราสามารถยิงได้เลยเนี่ย เราจะใช้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้นะครับเราต้องฝึกฝนนะครับเราจะได้เกิดความชำนาญนะครับผม ล็อกปุ๊บตีด เห็นไหมครับผมลักษณะที่ผมให้กระชากบอลนะครับที่ ผมให้ล็อกข้อเท้านะครับแล้วก็ ให้ทำการแตะแล้วก็ดีดตามดีดเท้าหลังตามแบบนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เราจะกระชากเนี่ยเราจะต้องเพิ่มความแรงนะครับเราจะกระชากไปแค่การลากแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยที่เขาดูเราอยู่เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปช้าๆเนี่ยเขาก็สามารถจิ้มบอลเราได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราเลี้ยงหนีเขาเนี่ยเราต้องใช้ความเร็วนะครับโดยการที่เราเนี่ยต้องใช้ ส่วน เท้าที่เราล็อกไว้เนี่ยครับในการสัมผัสนะครับให้บอลนั้นไปตามแล้วเราก็ดีดขาหลังของเราตามไปนะครับผม เริ่มแรกฝึกโดยการแตะแล้วก็ดีดตามแบบนี้ไปก่อนนะครับพอตอนเราเริ่มมีความชำนาญเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องแตะเลยก็ได้นะครับเราอาจจะสามารถลากกระชากขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับผม แต่เริ่มแรกเนี่ย ผมอยากให้เราลองฝึกแตะก่อนนะครับแล้วก็ดีดตามไปแบบนี้นะครับผมซึ่งการกระชากบอลแบบนี้นะครับมันจะเป็นการวัดแรงของคู่ต่อสู้ของเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้มีพละกำลังมากเนี่ยบางทีเราไม่ต้องหลอกท่าอะไรเลยนะครับเราเลี้ยงจี้เข้าไปนะครับแล้วเราแค่กระชากทีเดียวแล้วหลุดไปได้เลยนะครับซึ่งการกระชากเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าสมมุติว่าเราทำได้เนี่ยด้วยสำหรับทักษะอื่นด้วยนะครับอย่างสมมุติถ้าเราเลี้ยงไปแล้วเราเจอคู่ต่อสู้สามารถพอๆกับเรานะครับเราจะกระชากเขาเฉยๆนะครับไม่ได้นะครับเราต้องใส่ทักษะอื่นไปด้วยนะครับเช่นการสับขาหลอกนะครับผมและกระชากออกไปว่าการหลอกเตะนะครับแล้วกระชากออกไปนะครับการโยกหลอกนะครับแล้วก็กระชากออกไปนะครับทุกทักษะนะครับมีการกระชากรวมอยู่ด้วยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกระชากเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีแรงในการกระชากที่ดีนะครับผมและเราจะสามารถกระชากคู่ต่อสู้หายอย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ